ถ้างั้นเอาพริกมาเดี๋ยวของไปแต่งบท
รู้แล้วเขาก็แกะให้ก่อนเขาอิ่มแล้ว
เอากินก่อนไหม
กินส้มตำมา
เขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กิน
พี่อาร์ตกินข้าวไหม
อาร์ตไม่กินไหม
อาร์ตอิ่มทิพย์
อาร์ตไม่กินเขาแล้ว
เดี๋ยวมีต้มเสียนอยู่เนี่ย
โตว่าท่านกินวะ
แม่นอาร์ตว่า
เขากินผัดบวบๆตั้งแต่เจ็ดโมงกินประมาณเจ็ดแปดโมง
อาร์ต
อันไปอัน
หืม
ไปยามแล้วทีนี้ก็เลยเจอคุณแม่ คุณแม่มากับลูกๆแล้วแบบ คุณแม่แกก็รุ่นรุ่นแม่แล้วแหละแบบ
อืม
แม่ แม่ขอถ่ายรูปหน่อย แกก็เลยแบบว่าไปซื้อขนมมาฝาก แล้วก็พี่ๆแบบครอบครัวแกนั่นแหละ
เอ้ยตาหักแท้
อ๋อเป็นแฟนคลับ คุณแม่ก็รู้จักกับผอโรงเรียนที่กระนวลอะไรอย่างเงี้ยแหมแบบมาติดตามเขาสองคนเออถามมาพี่บอลไม่มาเหรอ
เออเออเออมีช่างโวยวายละ
อย่างอีก
เออเออเออจะมามัวดูแลกันอย่างนี้ไม่ได้นะเขาบอกเออ
ซอซื้ออะไรมาฝากบอส
แก
เออ
โทรศัพท์จะบอกว่าอยากกินโจ๊ก
อืม
อย่าบอกแล้วมันสิผิดกัน
เออ
บ่บ่บอกหลายดอก
กูบอกอะไรเหรอ
บ่บอกแล้วมันสิผิดกัน
พี่นิวกินข้าวมา
กินเลยค่ะพี่บอย
พี่นิ้วบ่ต้องเว้าพี่นิ้ว
เวลาพูดกับผู้ชายก็เสียงสองเสียงสามเวลาพูดกับลูกก็
นิวเป็นนั่น เป็นเป็นปีเป็นน้องเขา
ฉันไม่เคยมีการลำเอียง
เป็นน้อง
ยังคิดว่าจะเป็นน้องคน
ไม่สิคิดว่าสิเป็นน้องคนเดียว
อย่าเป็นว่าจะเป็นพี่แต่เดี๋ยว
บ่ บ่
เดี๋ยว
ไม่
โทษเด้อ
เกิดจะพ่อไว้นี่คุณไหม
ไอ้ไอ้ยกแม่งบุ้ยมานะ
โอ้ย
มันเป็นหมดเลย
ไม่ต้องฉันไม่ได้เอามาให้หล่อน
ขอบคุณครับ
เอาพี่นิว พี่บอยถามว่าพี่นิวเป็นน้องหรือเป็นพี่ ก็เลยว่ายังมีคนพูดจะเป็นพี่เจ้าคือบอก
โอ้ยไปเลยเป็นพี่เจ้าเนาะเอาไปทัว
เกิดแต่พ่อมึงกำลังใส่บอกเลย
อัน ช้ากับพี่ใหม่
เกิดแต่พ่อมึงกำลังใช่คุณอ่ะไอ้
มาช้าเพราะพี่ใหม่
ทำไม
ใช้กางเกงแน่กับเจ๊กิตาเล่อยู่
เองก็จะกินข้าวไม่ลงแล้วหล่อน
แม่ซื้อขนมมาฝากอยู่เนี่ย
บัวบัวไปกินได้เกียร์
อ่ะเดี๋ยวขอกินน้ำแรกก่อนค่ะน้ำแรก
สิแกกินขนม
บอแมนแต่ยังเห็นอยู่ว่ามีคนซื้อมาฝากกันไหม
ไม่ฉันรู้อยู่ฉันเลยไม่พูด
เอา
ถ้าปกติไม่ถือมาหรอก
บริเกินจะใครเข้มอันเพื่อนแล้ว
เชื่อไหมเขาเขาเดินมาแล้วเขาทักอะไร
อุ๊ยอันนี้มันเป็นอัน ข้าวเปียก
อืมจ้ะ
เออซื้อรถเสื้อสีไปก็ได้ดอกไม่จะเป็นอย่างนี้
ไม่
แม่อันนี้ใบนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ล่าสุดใช่ไหม
ไม่หนูหนูก็เลือกอยู่เลือกอยู่เลือกอยู่แล้วแม่ก็มาซื้อก่อน
เอามันไม่เกี่ยวกันเลยล่ะเขาก็ทำมาตลอด
หนูขอลองพายหน่อย
เป็นสีคนไม่ได้เธอมันมัน
ไม่
หนูขอลองพายหน่อยเนี่ยแม่ไม่พูดอ่ะ
จะมันจะไม่ได้มันจะมอง มันจะมองไม่ได้
หนูขอลองพายหน่อยอย่างเงี้ย
ไม่ได้มันจะมอง
อุ้ยปวดจิต
แต่อันนี้อันนี้พี่ช็อปใช่ไหมอันนี้ของแม่
ไม่ อันนี้ซื้อซื้อต่อลูกสาวมา
อ๋อเหรอ
อืม
ชอบชอบดีมาก
งานนอนตู้แม่สู
เบิ่งไว้เป็นแรงบันดาลใจ บันดาลใจ
ไม่ต้องห่วง เออดีมีความคิดว่า.